สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเชียงคานนะครับ อากาศดีมากเลยครับ ข้างหน้าเราจะเป็นแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวนะครับ อากาศเย็นสบายมากเลยนะครับทุกคน
หลังจากที่เราเดินทางจากจังหวัดกรุงเทพมาเชียงคานณจังหวัดเลยนะคะ เราก็จะได้รับบรรยากาศดีๆ แล้วก็ริมแม่น้ำโขงแบบนี้ค่ะ
มาต่อกันที่ภูทอกเลยนะครับ เราตื่นแต่เช้ามาเพื่อจะมารับชมหมอกอันแสนสวย อากาศดีอากาศเย็นมากเลยนะครับทุกคน
ท้ายนี้เราก็จะอยากฝากรูปให้ทุกคนได้ดู รูปสวยๆที่เราได้ถ่ายมาจากที่จังหวัดเลยนะคะ ขอให้ทุกคนดูแล้วก็บอกว่าสวยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ